สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบมาบางแสนหรือคนชนที่ชอบงานศิลปะงานกิจกรรมสนุกๆที่มาเสพงานอาร์ตก็ดีหรือจะซื้อกลับบ้านไปด้วยก็แจ่มแถมมีของกินเพียบกิจกรรมตึมซึ่งงานนี้คืองานแบกะดินงานค้าขายผลงานศิลปะของนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาเป็นงานที่น้องๆนักศึกษาช่วยกันจัดขึ้นเลยโดยในงานนี้ก็มีทั้งจุดขายงานศิลปะเช่นภาพวาดพวงกุญแจเครื่องปั้นและอีกมากมายแถมถ้าเดินแล้วหิวก็ไปจัดของกินกันได้ซึ่งมีเยอะมากๆแต่ถ้าใครชอบแนวเดินเสพงานอาร์ตก็มีให้ไปเดินดูงานใน exhibition ของคณะด้วยแต่ถ้าคุณยังไม่ชอบงานอาร์ตก็ยังมีบูธกิจกรรมมากมายอย่างจุดไฮไลท์อย่างบ้านผีสิงที่มีทุกปีต้องบอกเลยว่าปีนี้น้องๆเก่งกันมากนะครับทำไมถึงใช้คำว่าปีนี้เพราะงานนี้จัดปีละครั้งเท่านั้นมั้งนะซึ่งงานปีนี้จบไปแล้วนะครับยังไงใครที่ฟังแล้วสนใจก็เก็บคลิปนี้หรือกดติดตามถ้าปีหน้างานจัดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันให้ทราบเนาะโดยหลักๆงานจะจัดช่วงต้นปีประมาณเดือน1เดือน2นะครับสุดท้ายขอชื่นชมผลงานของน้องๆว่าสุดยอดมากนะครับงานอาร์ตที่มาขายเนี่ยก็แจ่มๆทั้งนั้นเลยดูตัวอย่างงานที่ผมซื้อมาได้นะคิดว่ายังไงปีหน้าต้องสนุกและสุดยอดกว่านี้แน่นอนครับสุดท้ายใครเคยไปงานนี้ก็มาช่วยรีวิวแนะนำในคอมเมนต์นะครับผม